สวัสดีค่ะสวัสดี FC น้องทรายทองทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ออกมาเล่นแต่เช้าเลยนะคะวันนี้สวัสดีวันจันทร์นะคะ <laughs> สวัสดีวันจันทร์นะคะโอ้ยได้อะไรหลับหมดเลยนี่ หลับเกลี้ยงหมดเลยนี่ ได้ออกมานอนคือเถอะ คุ้งมุกคุ้งมุกเลยนี่ ลูกสาวใครเนี่ย คุณพ่อปล่อยมาให้หนูเล่นบ่ลูก คุณพ่อทำความสะอาด <laughs> สนุกมากเอ้ย สนุกมากสนุกมาก โอ้เราอะไรโอ้พื้นปูนหนู พื้นปูนหนูนี่น่าอยู่จังเลยนี่ จับหาอะไรอีก อ๋อมีเพื่อนโอ้เพื่อนโอ้เพื่อนอยู่นู่นเอง <laughs> มีช่องว่างจับด้วยอา shake hand หน่อยน้องกัน shake hand น้องทรายทองด้วย ไปโรงเรียนกับพี่ไหม อ่ะพี่ชวนน้องไปโรงเรียนไหม
โรงเรียนไหม
ไปโรงเรียนกับพี่ไหม ไปไหมคะ <laughs> ไปโรงเรียนกับหนูไหมไปโรงเรียนกับผมไหมพี่วะ พี่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ เอ้ยอย่าไปจับแรงทำไมเนี่ยมามามาเออจ้าไปเลยพี่หนูไม่ไปดอก อย่าไปจับแรงหักหักหัก
มวยเด้อมวย มวย
จับไม่ใครจับเบานะจับแรง
มือหนักมือหนัก
มือหนัก ตัวเล็กแต่มือหนักนะคะเออเล่นต่อเอ้ยเล่นต่อเล่นต่อ เออ เล่นดีกว่าหนูไม่ไปโรงเรียนหรอกค่ะหนูจะเล่นอยู่บ้านนะคะ เอาไปทำไมสูงขนาด อ๋อไปไหว้ปู่ประกำด้วย สวัสดีค่ะพ่อปู่ประกำสวัสดีทักทายยามเช้านะคะ
ว่าท่าน
อย่าไปเล่นกันอันนั้น เล่นในขอบเขตสิลูกเล่นในขอบเขต เล่นในขอบเขตนะเออเล่นซะเล่นซะเออ อีไอ้อ้าปากด้วยอ้าปากโอ้ยจะไปหาแม่ละบ่ จะเข้าบ้านละบ่ จะไปไหนต่อให้นี่อ่ะพ่อเอาว่าจะไปลื้อของแม่นั่นตรงนั้นล่ะ
ถอย
มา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 กลับเลยกลับเลยไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยจะให้เข้าบ้านแล้วทีนี้
เฮ้ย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 ถอยมาอันนี้มา
มามามาไม่ต้องไปทางนู้นเลย
มามวยมา
เริ่มจะไปวุ่นวายทางนู้นละ
เขาสูดเขาสูด
เอาบ้านเราจะให้เข้าบ้านละ ไม่ไหวไม่ไหวถ้าดื้อแล้วเข้าบ้านเลยนะคะ
เราไม่เรียนแล้วเข้าบ้าน
อยู่ในขอบเขตนะคะ โอ้ไม่ไปไม่เข้าไปเล่นที่เดิม ได้ถ้าเล่นที่เดิมได้นะคะ <laughs> เล่นที่เดิมได้ที่ของหนูมีที่จำกัดนะลูก ห้ามมั่วห้ามมั่ว เล่นอะไรพังหมดนะคะดอกไม้แม่ปลูกไว้ไม่เหลือเลยนี่ ต้นไม้แม่ปลูกนี่ไม่เหลือเลยนี่หนูมาดึงหมดแล้วนี่ มันจะมีอะไรสวยกับเขาไหมบ้านเรานี่ เสียบไว้หน่อยนี่ต้นไม้ต้นเงินต้นทองนี่ ต้นบารมีนี่ แต่ทองลื้อทิ้งหมดดูขาน้อยดูขาน้อย นี่ไม่ยอมไม่ยอมพ่อปิดประตูบ้านแล้วไปละนั่นเออนั่นเออนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
มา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 จะไปทะเลาะกับกล้วยแล้วนั่น มามามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย แม่เล่นก็เข้าบ้านเลย เข้าใจไหมนั่นตะลือละเด้อพ่อ เริ่มสิล่วงละเด้อพ่อเอ้ยมาเริ่มมาเด้อมาเด้อแม่หนีก่อนเลย
ถอยมา โอ้ยอ่อย
เอาเขาไปกินในบ้านไปอื่น
ขโมยขโมย
<laughs> ขโมยอาหารละ เชิญเชิญ
เขาบ่บ้าน
แขกผู้มีเกียรติเชิญเข้าบ้านได้แล้ว <laughs> ไม่เข้า <laughs> ไม่อยากเข้า โอ้ให้พ่อทำความสะอาดเสร็จก่อนถึงหนูจะเข้าบ้าน บอกพ่ออย่างนั้นบอกหนูก็เล่นรอหวะสัน เอาหินสิไปหินบนนั้นน่ะหินนั่นน่ะ ต้นดอกไม้แม่น่ะพังหมดแล้วนะ แต่ไม่ยอมอีกละไปอีกละ
เลย ไปเลย
ไปไล่เฉาก๊วยเดี๋ยวเฉาก๊วยกับเพื่อน
เข้าบ้านมา เข้าบ่
อยู่ในก่อน
เออกล้วยมาไกลเขากล้วย
<laughs> ไม่เข้า กล้วยจะมาใกล้กล้วย แม่จึงเปิดไม่ได้เปิดประตูบ้านด้วย <laughs> เล่นต่อเล่นต่อ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็สิย้อนแสงนะคะแม่ๆย้อนแสงนะคะ อากาศ ยามเช้าๆนะคะ วันนี้ เมื่อคืนก็ไม่มีฝนนะคะ เมื่อคืน ดูนั่งด้วยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ทักทายแม่ๆพี่น้องนะคะ ทุกท่านนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ FC ทุกท่านนะคะ จะเป็นมวลแม่จะเอาหนีออกกัน ไม่จะถูกหนู เนื้อตาเนื้อตา อาบน้ำล้างหน้ายังวันนี้นี่ ล้างหน้ายังอย่าไปงัดนี่แล้วนะพ่อนั่น ไม่ใช่อะไรนะจะมาหาทำของนั่น แห่แห่แห่มาปล่อยปล่อยมามามาหักเรา ปล่อยไว้ให้มันสวยหน่อยบ้านนั่น หนูทำเกือบจะเหลือไม่เหลืออะไรแล้วงาน หาว ดูขาน้อย
ถอยถอย
ขาน้อยดีดเดียวดีดเดียว
นี่จะได้หลาย
ดีกระเดียวดีกระเดียว แม่บ้านหนูขยันน่ะหนูขนดินเข้าคอกหนูเลยนั่น <laughs> มวนมวนแม่มวนมวนโอ้ยให้หนูมวนแน่นะคะนี่ ดินหนูดินหนู โพนหนูบ่นี่โอ้โพนโอ้ยโพน เล่นคลายเครียดนะคะ นอนเกลือกนอนกิ้งอยู่นั่นแหละ หลับแล้วหลับแล้ว คนตื่นเช้าได้ค่ะแม่แม่คะตื่นเช้าตื่นเช้านะคะนี่ เดี๋ยวพ่ออยู่ข้างหลังนั่น นอนนอนนอนดีกว่านอน อ่ะมีตึมมีตึมเร็ว มีตึมมีตึมเลย มีตึมมีตึม มีตึมอ่ะนอนนอนเดี๋ยวนอนพักผ่อน <laughs> พักผ่อนก่อน เย่ดู กินอะไรอีก เข้าบ้านปะ ไม่เข้าก็เล่นไป
อยู่สวนอีก อยู่สวนอ้อยอีก
ออกมาออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะแม่รับชมนะคะคุณแม่คะ ดูพื้นตรงเล่นนะคะหลอบหมด <laughs> ขยันนะแม่ว่าเอาขนดินเข้าบ้านนะในคอกหนูนะ ให้ได้เป็นดินใหม่
สวัสดีแม่ยังสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีค่ะทุกจ้าสวยๆกันทุกข้ายัง
เอาทุจ้าก่อนทุจ้าแม่ก่อนมา
สวัสดีจ้าสวยๆก่อนทุกจ้าสวยๆจ้าสวยๆเลยเพื่อนนะ
เออสวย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 นั่งนั่ง
เอาสวยๆเลยเอาแบบสวยๆเลยนั่งเลยนั่งสวยๆเลย
คาบอ้อยด้วย ทุจ้า สวยสวย
สวยสวยวะเลย
สวยมากนะคะ
สวยเล่นๆนะบนสูงด้วยยกมือด้วย
รู้เรื่อง
สวยสวย
<laughs> เก่งมากนะคะ สวัสดีไหมสวัสดีอีกรอบไหมแม่ยังไม่เห็น
ยกมือด้วยยกมือแม่ไม่เห็นยกมือสวยๆด้วยชูงวงด้วยชูงาน้อยด้วย
เสียงเลย น่ารักน่ารัก
เสียงด้วยไหนขอเสียงหน่อย เสียงดังๆหน่อยแม่ไม่ได้ยิน เก่งแท้
เก่งเก่งมาก ทำงานเป็นด้วยอ้อนแม่ด้วยอ้อนแม่ด้วย ขอค่าขนมแม่หน่อยนะคะนอนดีกว่านอนฟังแม่ นอนรอแม่บลุก อีลานอนรอแม่นะคะ
ลุกขึ้นมา
นอนรอแม่นอนรอแม่
เห็นไรนะ
<laughs>
เอาสวัสดีสวยๆด้วยทีนี้สวัสดีสวยๆทุกจ้าสวยๆย่อสวยๆด้วยย่อสวยๆด้วยสวัสดีค่ะสวยๆด้วยอ้อนแม่ด้วยอ้อนแม่สวยๆเสียงด้วย
สวัสดีสวยๆอีกรอบไหม เอามือกวักกวักไอ้มือกวักเป็นไหม
เสียงหวานๆหน่อย ลุกยากลุกยาก
<laughs> เก่งมากเก่งมากนะคะ
จ้าสวยๆจะได้กินกล้วยจ้าสวยๆหน่อยสวัสดีค่ะสวยๆด้วยไหนสวยๆยัง ทุกจ้าสวยๆหน่อยไหนแบบไหนสวยๆสวยๆเสียงหวานๆด้วยเสียงหวานๆด้วย
สวยสุดสวยสุด <laughs> เก่งไหมคะหนูเก่งไหมคะแม่แม่คะ <laughs> หนูเก่งไหมคะทรายทองเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลแล้วคนเก่ง ในรางวัลหนูพ่อรางวัลหนูมีอะไรเนาะรางวัล
จ้าสวยๆมานี่จ้าสวยๆด้วยจ้าสวยๆจ้าสวยๆย่อด้วยสวยๆด้วย สวยๆ
<laughs> เสียงหวานแหววเลยนะคะ เสียงหวานเสียงหวาน
เขาเข้าบ้านเหรอวะ
จ้านะคะคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะคะคุณแม่จ๋า ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มาถอยมาเด้อเด้อหมุย